ครับตอนนี้หมวดทองแดงพามาติด กาวกระจกใหม่นะครับข้างหลังด้วย ซ่อมซ่อม ในรอบสิบกว่าปี <laughs> ร้านกระจกที่ทุ่งสงนะครับ อ่า ช่างฝีมือดีมาก <laughs> นะครับ พอหลายปีกาวมันจะหมดอายุมันจะรั่วน้ำนะครับ นี่มันจะรั่วตรง กรอบ น้ำจะลงทางนี้น้ำลงว่า
รัวเต็มเลยไป
อ๋ออยู่ในกล้วยกันเนาะ
ช่วยกัน
รั่วตรงไฟไฟเบรกด้วย <laughs> รั่วตรงไฟเบรกกัน พอไล่ปีอะพี่น้องไล่ปีต้องเกาอะไรมันไม่น่าอยู่ รั่ว ต้องต้อง ต้องคอยดูแล
เนี่ยกลางน้ำ
โอ้ โอ้น้ำ ซึ่งมันลงไปต่างไหนไปตำรวจตรงนี้น้ำ
ลงในโรงนี่แล้วก็ลงมาป้านี่เลยเนี่ยเห็นเกียง
อ๋อ อ๋อโอ้นั่นนะนั่นน่ะ มันไปต่างนั้นเลยน้ำ
เนี่ยกลางน้ำ
โอ้ ครับเนาะอย่างนี้เลยเลย โอ้ บางทีแกไปหน้าเนี่ยกว่ารัวกลางหน้าไม่จ่ายกันแล้ว
พิดจุดพิดจุด
พิจุด <laughs> เร็วรัวกลางล่างนี่พี่น้องเออ เป็นนะครับรุ่นไม่ก็เป็น <laughs> นู้กันนู้กันนู้ตำเหมือนกัน นู้กันนู้ตำเสร็จแล้ว
ไม่วันนี้ก็เป็น
เออแกว่าไม่ก็เป็น เนี่ยก็กินยางอันเดียว อันอันเก่าไหม รถก็ต้องจ่ายเร็วต้องดูแลต้องดูแลต้องรักษา
ยุงเยอะเลย
อืม มันเป็นลิ่นเลยเป็นคราบน้ำเลย เห็นเป็นคราบน้ำเลย
ครับครับยุ่งอยู่เลย
อืม
เพราะว่าลูกน้องเล็กร่องแผ่นเนี่ย
ครับ
ก็มาลูกนี้เลยเนี่ยเล็กร่องแผ่นเนี่ย
อ๋อ อ่า
ถึงตรงนี้มันต่ำมาเปือนต่ำมาเปือนก็ลงเต็งนี่พอเต็งนี่เต็มก็ลอยลงมานี่
อ่า อ๋อ ลอยเข้าไปในตัวรถเนี่ยนะ เราเราหนูว่ากลางหน้าไม่ใช่รู้ บอกว่ามันตกแรงๆโจตังมาจากคนนี่ เพราะว่าเราไปพบช่างทำไม่เข้าไม่เข้าใจก็จะอุ้มเลย <laughs> นี่ช่างเข้าใจประสบการณ์เยอะ ยายเพื่อแกว่าข้างหน้าไม่จ่ายต้องมาเลยข้างหลัง
ยิ่งล่มแล้วไม่เจอเลย
ก็ยิงลมแล้ว อ๋อเช็คกับลมแล้วไม่มีข้างหน้า ว่าข้างหลัง ไม่ก็ไม่ได้เช็คกับน้ำมันก็เช็คกับลม ลมกันลมไม่ก้าวก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าว่าโป๊ข้างในถ้าว่าเจอลมจะขึ้น ขึ้นเป็นฟองเลยขึ้นเป็นฟองน้ำเลย
อ๋อ ขึ้นเป็นฟองเลยอ๋อถ้ารู้ว่าแกว่าเช็คกับลมมันจะขึ้นเป็นฟองน้ำเลย โอเคมัน ซ่อมไปดีกว่าดีกว่าพ่นไม่ <laughs> พอพ่นไม่กี่กลานกี่กลานเป็นนี่นะเศรษฐกิจไม่ดี
รถว่างได้แล้วกันไม่ใช่ไง
ก็โอ้ เหนื่อยนี่ <laughs> เราไม่ต้องเล่นคนอย่างต่างนะ
ฮะ
มันคนอย่างเราห้าเจ้ากินกำนี่ ว่าได้รถสักกันไหมเอ้ยแม่ เลยเป็นกราบน้ำ คอยดูแลรักษาเพราะว่าไม่ไม่ได้มีไล่กันไว้ใจ
ผมไม่ เราขนาดว่าผมมีกำลังพ้นได้ผมยังไม่เอาเลย
อืมไม่ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ ถ้าว่าดาวได้มาดาวได้แต่ว่าเศรษฐกิจวันนี้ไหม
ไม่น่าไม่น่าจับ
ครับ
ผมยอมใจรถเขา
มัน เราเราเรายอมพ้นดีว่าดีว่า
เอาเบียร์ตรงนั้นมาเซอร์วิสดีว่า
ก็ นะครับ นี่ที่ทุ่งสงนะครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยช่องหมวดทองแดงนะครับ เพชรเกษม นี่คลังกระจกเลยที่ทุ่งสงเนี่ย ทำดีมากนะครับสวัสดีครับ